AB Premium Hot Deal Hot Promotion ครับ วันนี้ผมมากับ Range Rover Evoque SD4 ครับ เครื่องยนต์เป็นดีเซลล้วนครับ ความพิเศษของเขาคันนี้เป็นเบาะ Recaro ภายในครับ สีขาวเดิมโรงงานครับ เก็บสีมาแล้วนะครับ service มาครบแล้วนะครับ ราคาตอนแรกตั้งไว้นะครับ ตอนแรกราคาตั้งไว้ 1,599,000 ครับ 1,599,000 เรา service มาครบแล้ว ภายในเป็นหลังคาแก้วบานใหญ่มาดูภายในครับ นี่ตัวเบาะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะ Recaro นะครับ โรงงานเลย เครื่องเสียงเป็น Meridian ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ mileage ตอนนี้วิ่งไปที่ 133,300 กับ 2 กิโลเมตรครับ 133,000 กว่ากว่ากิโลเมตรเท่านั้นครับ รถปี 2012 ครับ กับ Range Rover Evoque สวยจัดนะครับ สวยจัดผมบอกแล้วนะครับ service นะครับ ราคาไม่แรงอย่างที่คิดแล้วนะครับ Range Rover Evoque คันนี้รถปี 12 ราคานะครับ ตอนแรกตั้งไว้ 1,599,000 บาทครับ ลดราคา 100,000 บาท เหลือเพียง 1,499,000 บาทเท่านั้นสำหรับ Evoque นะครับ 1,499,000 บาทเท่านั้น 095 00 555 AB Premium Motor โทรมาเลยได้ทุกวันครับผม